สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบพ้อกันมื้อเกี่ยวข้าวค่ะ ฤกษ์งามยามดีได้เกี่ยวข้าวเหนียวไกลๆบ้านแล้วพี่น้อง ของยายสาวหม่องค่ะ สวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกๆทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ที่รับชมช่องสาวหม่องก็บ่ได้พบพ้อกันก็โดนเติบแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เด้อค่ะ ก็มาเกี่ยวข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวข้าวสามชั้นเด้อค่ะ ข้าวคอนโด ข้าวชนิดนี้จะแก่ไวกว่าข้าวชนิดอื่นเด้อค่ะ ถ้าใส่ข้าวเหนียว กข 6 เพิ่นก็สิแก่ช้ากว่านี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นข้าวเหนียวแนวหนัก อันนี้เป็นข้าวเหนียวแนวข้าวเบาเด้อค่ะ ข้าวเหนียวแนวข้าวเบา ก็จำใจเกี่ยวแล้วพี่น้อง มันเหลียงแล้ว ถ้าเฮาบ่เกี่ยวเฮาก็จั่งใดล่ะ ข้าวก็สิขอบไปหน้านะคะ แล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งฟ้า ท้องฟ้านะมืดครึ้มเลยพี่น้อง ฝนก็นี่กำลังแหล่ตังเข้ามาแล้วค่ะ ก็ต้องใส่ถุงไว้ก่อน บ่ทันได้ตากดอกค่ะ ถ้าเฮาตากนี่ฝนตกหำแท้ๆเลย เฮาต้องใส่ถุงไว้ก่อน กะว่าอากาศโปร่ง มื้ออื่นค่อยเฮาเทพี่น้อง แต่มื้อนี้เทบ่ได้ดอก เพราะว่าถ้าเฮาเทถ้าเผื่อฝนลำลงมาอีก ก็สิเปียกใบน้อยบักใหญ่เลย ก็สิบ่ได้ข้าวกินดี อันนี้ย่างเบิ่งข้าวค่ะ อยู่ฝั่งข้าวทั้งนั้นนะพี่น้อง ข้าวก็มีน้ำแน่อยู่ค่ะ เพราะว่าฝนตกมาช่วงว่างหันก็น้ำหลาย ข้าวกลางข้าวข้างหมู่บ้านค่ะข้าวยาย ใส่ข้าวเหนียวไว้ทาอยู่ทากิน ข้าวยายแอ๋ว ข้าวพ่อใหญ่ศักดิ์ โอ้ฝนเป็นสายลงมาแล้วค่ะฟังคุณนะแม่สาวว่างฝนเป็นสายแล้วคุณนะทั้งคุณนะ จะเกี่ยวทันบ่ล่ะเนี่ย นี่แอ๋วฝนเป็นสายแล้วคุณนะ มันบ่ตกดอกเนาะ
เออตังมันสายก็มีแต่สายเป็นตัว
เออ มันบ่มาเฮาดอกมันวันไปทางคุณแล้วนะ
เกี่ยวกับจานเดียว
เออ
ป้าพนาไปเรียนเกี่ยวหนูไปกันเนี่ย
อืม
ไปบ่มีดาบ อยากรู้ได้แค่ บ่พอหรอก
เกี่ยวข้าวก็ยังมีน้ำอยู่เด้อค่ะแต่ว่าบ่มีปลาดอกพี่น้องหรือว่ามีอยู่แล้วก็บ่เห็น ค่ะ บรรยากาศเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว ข้าวเหนียวข้าวเบา แต่เก่าเกี่ยวข้าวแบบนี้นี่ปลาขอนเนี่ยค่ะจับปลาน้ำนี่น้ำสิค่ะจับปลาขอนปลาคอ นะ พี่น้องพากันยืนลุ้นว่าสิได้จักถงค่ะพี่น้องค่ะ ดีซ่าข่าวบ่ลมค่ะฝนตกมาข่าวก็ยังยืนอยู่ส่วนหนึ่งลมส่วนน้อย ว้ายถ้าลมเบิดนี้แห่งเกี่ยวยากกว่านี้เด้อค่ะ นี่ถ้าเขายืนนี่ถ้าเขายืนจะเกี่ยวได้ไหว ถ้าเขาลมจะเกี่ยวได้ซา ถ้ายืนนี่แลนขาวเดียวพี่น้อง ยกมือหน่อยยกมือหน่อยสิ <laughs> เออไป ผู้ล้อลุนกับลุนค่ะลุนว่าสิได้จักถงพี่น้องเขาไอ้อีเตียค่ะข้าวเหนียวแนวข้าวเบา แก่ก่อน หนึ่งอ้อนดีตัวค่ะ ข้าวเหนียวพันนี้หนึ่งอ้อนดีอยู่เขาคอนโดเขาสามซัน ถ้าบ่มีข้าวอื่นมาป่นกะหนึ่งหอมดีอยู่ค่ะ กะคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งค่ะหลังจากห่างหายไปดนกะขอบพระคุณที่เข้ามาคอมเมนต์รับชมช่องสาวหม่องเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวหม่องสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอย่างก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจสาวหม่องน้ำเด้อ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องอีกจักน้อยก็จะได้กินข้าวไหมอีกสักน้อยก็โหลนทงดอกค่ะข้าวก็เริ่มเหลืองก็ต้อกันหลายๆแล้วล่ะค่ะ ทั้งข้าวเบาทั้งข้าวหนัก ข้าวลอยหาค่ะข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็สิแก้ไล่ๆกัน อีกสักน้อยก็สิแปลนเดินเข้าฤดูหนาวบัดนี้สาวหม่องก็ มาเฮ็ดแปลงผักบัดนี้ค่ะก็สิปลูกผักให้พี่น้องเบิ่งละค่ะช่วงนั้นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะแต่ช่วงนี้ขอเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องติดภารกิจเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะก็บ่ค่อยได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลยถือโอกาสได้อัพคลิปค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะพี่น้องครั้งที่สองค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ